เอาแล้วครับ มีผู้พากย์ไหมมีผู้พากย์ไหม หรือว่าเล่นเลย เอาเล่นเลย 3 2 1
โอ๊ยวันนี้หิวจังเลยไปขายของกันดีกว่า ขอขวดหน่อยได้ไหมคะ
อืม เอาไปเถอะ มันรกมือ
ทำไมไม่ทำดีๆล่ะ
ก็มันรกมืออ่ะ
ขอขวดหน่อยได้ไหม
เราไปขายขวดกันเถอะ เธอเอาขวดไหม เราขอสองขวด หยิบไปเลย ขวดละ1 บาท ขอบคุณนะ นี่เธอเมื่อวานเธอขโมยแหวนเราไปเหรอ อย่าเป็นคนโกหกสิ ก็เธอเป็นคนขโมยแหวนเราไปนี่ตอนที่เราเดินมา
นี่เธอทำอะไรลูกฉัน
ก็ลูกเธอสิขโมยแหวนของฉันไปอ่ะ
อันไหน
ก็ที่มือฉันนี่ไง
จริงเหรอลูกๆ จะเอายังไง
ก็ลูกเธอเป็นคนเอาแหวนของฉันไปนี่
ลูกๆขอโทษเขาสิ
งั้นฉันให้อภัยก็ได้ แต่อย่าให้มีครั้งที่สอง
โอเค ลูกๆแม่ขายหวยเสร็จแล้ว
แม่หนูอยากได้นิทาน
เดี๋ยวรอคนเก็บขยะมาขายนะลูก วันนี้แม่ขายหวยได้ตั้ง100 บาทแน่
เอานิทานไหมจ๊ะ
เล่มละเท่าไหร่จ๊ะ
เล่มละ5 บาทกับ10 บาทจ้ะ
งั้นเอา5 บาทจ้ะ
5 บาทหมดเหลือ10 บาทจ้ะ
ขอบคุณจ้ะ
อ๋อ
อ่ะลูกๆเอาไปแบ่งกันอ่านนะ
โอ้ ทางเดินที่มันน่ากลัวเหลือเกิน อ่านกันออกไหมนะ มือเต็มกระดาษไปแล้ว
เดี๋ยวแม่มานะนอนกันนะลูกๆแม่จะไปขายหวย
เดินทางปลอดภัยนะคุณแม่
เฮ้ยตื่นดิ เมื่อวานฉันไม่ได้เอาเรื่อง เธอว่าไง ฉันจะมาเอาเรื่อง แม่เธออยู่ไหน
แม่ไปขายหวยอยู่
หรอ
ครับ
ไปตอนไหนอ่ะ
เมื่อกี้นี้
นี่เธอมาทำไมอีก
นี่แม่มาแล้ว
ถ้าฉันยังไม่หายแค้นอ่ะ
ก็ฉันขอโทษไปแล้วไม่ใช่หรอ
จะเอาเรื่อง
จริงแม่
จะเอาเท่าไหร่
ล้านหนึ่ง
อุ้ย
ฉันมีแต่1 บาทอะเอาปะ
เธอเอาไปซื้อลูกอมเถอะ
เออเดี๋ยวเราเอาไปซื้อลูกอมให้ลูก
ยังมีอยู่เลยลูกอม
เธอขายหวยไม่ได้เลยไง
ได้ทำไมอ่ะ
ทำไมเองไม่ให้เราล่ะ
ก็ขอโทษไปแล้วไม่ใช่หรอ
ขอโทษแล้วมันหายไหม
เอา
หายไหมลูก
หาย
เธอว่าไง
ๆแล้วว่าไงล่ะ
เอามาให้ฉันก็ได้บาทหนึ่งอะ
จากล้านหนึ่ง
ซื้อลูกอมกินเอง
ลดเหลือบาท
เอ๊ะ
เอาหวยไปเผื่อถูก
หายไป 900,000
โอ้มันไม่ถูกหรอก
เออไปเถอะ
เออ
นอนกันต่อเถอะลูกๆ
โอเคคุณแม่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เสียงไก่ก็แก่นะ
ทดสอบ
เอาหวยไหมจ๊ะเอาหวยไหมจ๊ะ เอาไหมจ๊ะ
เอาหนึ่งใบค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร
มาแล้วจ้า หิวกันหรือยัง เดี๋ยวแม่ไปเก็บขยะให้นะ พวกคนขายเก็บขยะยังไม่มารอก่อนนะ
วันนี้ขายนิทานได้น้อยไปขายขวดดีกว่า
เดี๋ยวแม่ไปซื้อน้ำให้นะ ป้าคะ
เรียกป้าเลยเหรอ
อ๋อลุงคะ
เห็นไหมฉันเป็นผู้หญิง
กระเทยคะ
ฉันเป็นผู้หญิง
พี่คะ
เอาอะไรคะ
เอาน้ำ2 ขวดค่ะเท่าไหร่คะ
สีอะไรคะ
เอาสีม่วงกับสีเหลืองค่ะ ฉันมาจ่ายพรุ่งนี้นะคะ ก็จ่ายพรุ่งนี้ไงคะ ขอบคุณค่ะ กินนะลูกๆนอนกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ นอนกันเถอะเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่คนโตไปขายของกับแม่ โอ๊ยตื่นแล้วผักกาดผักกาด ไปขายของกับแม่หน่อย
แม่พวกเธอไปไหนหรอ ฉันจะมาเก็บตังค่าน้ำเมื่อวาน แม่อยู่ไหน แต่ฉันรอแม่เธอก็ได้
มาแล้วจ้า
ฉันมาเก็บตังค่าน้ำจ้ะ
เท่าไหร่จ๊ะ ฉันลืม
20 บาทจ้ะ
แพงจัง
20 บาทแพงเหรอ
อ๋อพอดีฉันจนค่ะ
อ๋อจ้ะ
เป็นไงบ้างน้ำหมดยัง นั้นก็เก็บ เอ้ย นั้นก็เก็บขวดไว้ขายพรุ่งนี้นะ ขวดละ1 บาท เดี๋ยวป้าเขาจะมาเอา ผักกาด เอาขวดไปขายสิ
เฮ้ย ฉันขอลุมเพื่อนเธอได้ปะ คนหนึ่ง เธอว่าไง ส่งเพื่อนมาเลย แน่ใจนะ มันเป็นไร พามันไปโรงพยาบาลด้วย เฮมันเป็นง่อยเหรอ ฉันต่อยมันได้ไหม
นี่เธอ มาคุยกับฉันหน่อยสิ
ว้าวไง เองพูดภาษาเอเลี่ยนปะเนี่ย มาขอโทษเรา เราจะเป็นเพื่อนลูกๆเธอ งั้นถ้าเราขอโทษเราขอเป็นเพื่อนเธอได้ไหม
นั้นเอาเงินมาก่อน เธอดูถูกเรามามากแล้ว
แล้วมันเท่าไหร่แล้ว
ไปเป็นเพื่อนกับเราเลยไป
แล้วมันเท่าไหร่
ไม่เป็นไร
อ่ะงั้นฉันซื้อลูกอมให้เองนะ
โอเค
เม็ดหนึ่งพอ
ลูกๆยืน ละครเรื่องนี้ไม่ควรเหยียดหยาดคนยากจน ขอบคุณค่ะ